สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ จะมาทำมคอห้านะครับมคอห้าก็คือ รายงานการเรียนการสอนที่เรา สอนไปแล้วในเทอมที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เรา ตัดเกรดไปแล้วนะครับ เราก็จะมาทำมคอห้าเพื่อสรุปว่า ผลการจัดการเรียนการสอนของเราเป็นเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าระบบ ทำมคอก่อนนะครับ เลือกไปที่ Google แล้วก็วิทยาลัยชุมชนนะครับ หรือไปที่ เอส เอ็ม เค ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็เลือกเข้าระบบมคอ ก็ไปที่ เข้าสู่ระบบนะครับ เลือกวิทยาลัยชุมชน สมุทรสาครนะครับ แล้วก็ เข้า username password นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ก็ขออนุญาตเข้า user นี้นะครับ นี่ก็เป็นวันเดือนปีเกิด ถ้าใครไม่ถึงวันที่สิบก็ใส่ศูนย์นำหน้า ไม่ถึงเดือนที่สิบก็ใส่ศูนย์นำหน้า แล้วก็ปีพศเต็มๆนะครับ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่ที่อาจารย์ เกิดนะครับ นี้เราจะทำมคห้าแล้วก็คลิกไปที่มคอห้านะครับ ก็เป็นรายวิชามคอห้าก็เลือกปีภาคที่อาจารย์สอนเสร็จไปนะครับ นี่ก็คือรายวิชาที่ ได้สอนเสร็จไปแล้วนะครับ ในภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จะเอาตัวอย่างนี้มาทำดูกัน ครับก็กดบันทึกมคอห้าครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีธงอยู่ หกหมวดด้วยกัน นะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือชื่อวิชา แล้วก็สถานที่เรียนซึ่งอาจารย์ก็ไปสอนมาก็อยู่ในตารางสอนอยู่แล้วนะครับ ผมก็เป็นโรงเรียนศรีวิญญานุสรณ์ นี่ก็ธงหมวดที่หนึ่งไปเรียบร้อยนะครับ หมวดที่สอง นะครับ ก็คือการจัดการเรียนการสอนที่เปรียบเทียบกับ แผนการสอนนะครับ ซึ่งมี สิบห้า สัปดาห์ อันนี้ผมทำตัวอย่างไว้หนึ่งสัปดาห์นะครับ ในคลิปที่แล้วก็เลยขึ้นมาหนึ่งสัปดาห์ เรามีอยู่สี่สัปดาห์สี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ จำนวนชั่วโมงที่สอนได้จริงนะครับ ก็อาจจะ ไม่ถึงนะครับ ประมาณสามชั่วโมง หรือว่าสามชั่วโมง ห้าสิบนาทีนะครับเป็นจำนวนนะครับ ถ้าสามชั่วโมงครึ่งก็ใส่จุดห้าอย่างนี้ครับ ถ้า เราสอนได้ไม่ถึงอ่ะ สามในสี่หรือว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขาดมันมีความแตกต่างกันมากเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็อธิบายว่าเพราะเหตุไรเราถึง สอนไม่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสามชั่วโมงนะครับ แต่เนื่องจากเราสอนได้เกินนะครับ แล้วก็ขีดแดดนะครับ ก็บันทึก ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ไปทุกๆสัปดาห์ ทั้งหมด สิบห้า สัปดาห์นะครับ ต่อไปหมวดที่สอง ครับ ก็ เป็น รายงานชั่วโมง ขออภัยครับ หมวดที่ สองจุดสอง นะครับ หมวดที่ สองจุดสอง ก็เราดูทั้ง สิบห้า สัปดาห์นะครับ ว่าหัวข้อไหนที่เรา สอนไม่ควบคุม ตามแผน นะครับ เรามีแผนทั้งหมด สิบห้า สัปดาห์ มีหัวข้อไหนที่เราไม่สอนควบคุมตามแผนนะครับ ก็ให้ระบุไป แต่ถ้าเราสอนควบคุมตามแผนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขีดแดดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เราสอนไม่ควบคุม ตามแผนในข้อไหนก็ ให้ระบุแนวทางการสอนชดเชยไปด้วยนะครับ โดยปกติก็จะขีดแดดนะครับ อันนี้ นะครับ เพราะสอนได้ควบคุมตามแผนทั้งหมดนะครับ อันที่สามข้อที่สามนะครับ ประสิทธิผล ของวิธีการสอนนะครับ ที่เราได้ระบุไว้ในมคอสามเมื่อกี้นะครับ เรื่องของการ ปลูกฝังคุณธรรมที่เรา มีอยู่สองข้อนะครับ การมอบหมายเกิดประสิทธิผลไหมนะครับ ก็มีประสิทธิผลประสิทธิภาพนะครับ ถ้า เรารู้สึกว่าการมอบหมาย งานหรือว่าการปลูกฝังคุณธรรมนะครับ ไม่เกิดประสิทธิผลเรามีอุปสรรคอะไรนะครับ อุปสรรคเราก็อาจจะเขียน อุปสรรค ของ อ่า การ สอน นะที่เกิดขึ้นนะครับ เช่นว่า นักศึกษาบางท่านนะครับ เข้า เรียนช้า กว่า ปกติ เนื่องจาก การจราจรอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเรียนกลับมาบ้านช้าในการเข้าออนไลน์ ทำให้เข้า เรียน ออนไลน์ ช้านะครับ และไม่ ได้ ทำการทดสอบ ก่อน การเรียนนะครับก็อาจจะไม่ได้คะแนนในช่วงนั้นไปนะครับทำให้ ไม่ได้ผลงานหรือว่าได้คุณธรรมในข้อความรับผิดชอบนั้น นะครับแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องที่เรา สามารถแก้ไขได้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ อาจนำไป <coughs> สอบ โดย ส่วนตัว ท้าย <coughs> ช่วงเวลาเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับด้านความรู้ นะครับให้นักศึกษาศึกษาด้วยจากตัวอย่างให้ทำชิ้นงานให้ทดสอบท้ายบทเรียนมีประสิทธิภาพไหมมีนะครับ ถ้ามีแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มีอุปสรรคเราก็คิดแดด คิดแดดได้เลยนะครับ ต่อไปด้านความ คิดสร้างสรรค์และทักษะทางปัญญานะครับที่เราตรวจสอบความคิดสร้างสรรค์ ก็มีประสิทธิภาพนะอุปสรรคก็คือ มีนักศึกษา จำนวนหนึ่งนะครับ ที่ใช้วิธี การ คัดลอก ชิ้นงาน และ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง หรือว่าดัดแปลงนะครับ จากเดิม จาก ของเพื่อนร่วม ชั้น นิดหน่อยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สามารถใช้งาน ได้ เหมือน กับเพื่อน แต่ การ ทักษะ จะ น้อย ลงครับ น้อยลงไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลการใช้กิจกรรมนะครับก็ สนุกดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ขีดนะครับการวิเคราะห์และการ ให้นำเสนอผลงานนักศึกษาทำได้ดี นะครับ นักศึกษาทำได้ดีแล้วก็ไม่มีอุปสรรคแล้วก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ระบุข้อเสนอเพื่อปรับปรุงนะซึ่งได้ปัญหาข้อสามนะครับ เช่นเนื้อหากิจกรรม สื่อแสงสีเสียงนะครับตำรา ข้อสามอันนี้ผมได้ระบุไว้แล้วนะครับ ว่าเรามีอุปสรรคตรงที่ว่า มันเข้าช้านะครับวิธีแก้ไขก็คือ การวิธีแก้ไขการ ทดสอบ ก่อนเรียนอาจนำไปสอบโดยส่วนตัวท้ายชั่วโมง นะครับ แล้วก็ข้อหนึ่ง สำหรับวิธีการคัดลอกที่นักศึกษาลอกผลงานก็คือ อาจจะต้อง ให้ หัวข้อ การทำ ชิ้น งานที่แตกต่าง กันนะครับถ้าเป็นหัวข้อที่ซ้ำกันมันก็จะเกิดการคัดลอกนะครับก็วิธีการแก้ไขนะครับนะ เพื่อให้ นักศึกษามีความชำนาญ เท่า ระดับ เท่า เทียมกัน อะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือข้อเสนอแนะของเรา ในต่อปัญหานะครับ ไปหมวดที่สามนะครับหมวดที่สามเรื่องของ เกรดอันนี้อาจารย์ จะ หากไม่แสดงเกรดนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่วัดผลนะครับบางทีเกรดอาจจะยังไม่เข้า ทรานสคริปต์ นะครับก็เลยไม่ได้เกรดอันนี้อาจารย์ถ้ายังเกรดยังไม่ขึ้นก็ให้อาจารย์ผ่านไปก่อนนะครับ ข้อนี้ผ่านไปก่อนเลยนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ระดับคะแนน ผิดปกติ นะอาจารย์รู้สึกว่าคะแนนเกรดที่อาจารย์ให้นั้นมีผิดปกติไหมถ้าไม่มีก็ขีดครับ ถ้ามีอาจารย์รู้สึกว่ามัน ผิดปกติตรงไหนนะครับมีปัจจัยอะไร นะครับก็ให้ ข้อเสนอแนะได้นะครับ ความคลาดเคลื่อน อันนี้ก็ ไม่มีนะครับถ้าไม่มีผิดปกติก็ไม่มีความคลาดเคลื่อนวิธีวัด นั่นวิธีวัดและประเมินผลนะครับถ้าถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็ขีดนะครับ สำหรับการทวนสอบนะครับการทวนสอบ อนุญาตให้อาจารย์ใช้ข้อความนี้นะครับ การทวนสอบก็คือ การ ทวนสอบภายใน วิชา นะครับ ทวนสอบจาก ข้อสอบ และ ผล การสอบ ของนักศึกษาครับ ก็เราก็ทวนสอบ หนึ่งนะครับก็เป็นข้อหนึ่ง ข้อสองนะครับก็คือ ทวนสอบ จาก ชิ้นงาน ของนักศึกษา และ เกณฑ์ การให้คะแนนนะครับเนื่องจาก เราได้แบ่งเกณฑ์การให้คะแนน ในแต่ละชิ้นงานอย่างไรนะครับเราก็ลองหยิบ ผลการ ให้คะแนนมาดูว่ามัน มีความแม่นยำเพียงไรนะครับสำหรับการทวนสอบก็บันทึกไปนะครับ ไปข้อสี่นะครับ ประเด็นปัญหา ด้านทรัพยากรการเรียนการสอนสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับปัญหาในการใช้แหล่งทรัพยากร อาจารย์มีปัญหา ด้านของอุปกรณ์ไหมนะครับ อันนี้เป็น หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวก ในการเรียนการสอนนั้นมีเพียงพอไหมนะครับ เช่น ถ้าอาจารย์ได้เขียนนะครับมีไว้บอร์ดไหมนะครับ มีโปรเจคเตอร์อะไรพร้อมไหมถ้าไม่มีนะครับ อาจารย์ก็ ขีดได้นะเพราะไม่มีผลกระทบนะครับ ประเด็นการการบริหารองค์กรและ การจัดการนะครับ มีผลกระทบ ต่อการเรียนรู้ของนักศึกษาไหมเช่นว่า การจัดให้เรียน ออนไลน์นะครับ ทำให้ไม่สามารถ เป็นจำนวน มาก ครั้ง และเรียน พบกลุ่มน้อยครั้งนะครับ ไม่สามารถ ให้ ข้อ แนะนำการปฏิบัติ งานได้ ทันท่วงทีนะครับ อันนี้ บางทีนะครับนักศึกษามีปัญหาในการใช้โปรแกรมนะครับ ก็ อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะชี้แนะได้ทันนะครับส่วนผลกระทบก็ทำให้ ต่อการเรียนรู้นั้นก็อาจจะมีหรือไม่มีนะครับ ก็ไม่มีนะครับ เนื่องจากไม่มีก็เนื่องจาก นักศึกษาสามารถ ติดต่ออาจารย์ ได้ใน ภายหลัง ครับ หรือนอก เวลา นะครับนี่ก็คือ เหตุผลนะครับ ต่อไปหมวดที่ห้านะครับ ข้อวิพากษ์ที่สำคัญจากการประเมินโดยนักศึกษา อันนี้ปกติแล้วนะครับเมื่อ มีการเรียนจบ คอร์สนะครับแต่ละ รายวิชาในแต่ละเทอมแล้วนักศึกษาก็จะประเมินผลและอาจารย์ก็สามารถที่จะเข้าไปดูผลการประเมินว่าอาจารย์นั้น สอนได้ มีคุณภาพถูกใจหรือ ดีหรือไม่ดีในมุมมองของนักศึกษาอย่างไรนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่านักศึกษาให้คอมเมนต์มา แล้วมันเป็น ข้อวิพากษ์ที่สำคัญอาจารย์ก็สามารถเขียนได้นะครับ เขียนชี้แจงได้นะครับถ้าไม่มีอาจารย์ก็ ขีดออกไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ขีดไปเลยนะครับ ข้อที่หกนะครับ หมวดที่หก ผลการประเมินโดย นักศึกษา อ่ะอันนี้ไปแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่หก หมวดที่หก การปรับปรุงนี้สำคัญนะครับ ว่า เมื่อได้สอนไปแล้วในภาคการศึกษาถัดไป ถ้าอาจารย์หรือว่าตัวผมเองนะครับ จะสอนวิชานี้อีก จะมีการปรับปรุงด้านไหนนะครับ แผนการปรับปรุงที่ จะเสนอ ในภาคต่อไปก็คือ <coughs> ก็ มีความ ก็เสนอ เสนอให้ ทาง วิทยาลัยชุมชนนะครับ <coughs> มีการจัด ตารางสอน ให้ พบกลุ่ม มาก ครั้ง ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้า สถานการณ์ โควิด คลี่คลาย จะ ให้ นักศึกษา ได้ ฝึก ทักษะ ได้อย่าง เต็มที่ นะครับ ผลการดำเนินงานก็คือ นักศึกษา ได้ ฝึก ทักษะ และนำไป ใช้ ประโยชน์ ได้นะครับใน ในวิชาอื่นนะ เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีมัลติมีเดียก็สามารถนำไปใช้ในวิชาอื่นได้นะครับ การดำเนินการอื่นๆที่การปรับปรุงรายวิชาเช่น อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะปรับปรุง นะครับ ใน การดำเนินการอื่นๆนะครับไม่มีก็ขีดนะครับสำหรับภาคต่อไปนะครับภาคต่อไป จะปรับปรุงอะไรนะครับ ก็จะ ลดการ นำเสนอ ด้วย โปรแกรม และใช้ วิดีโอ นำเสนอ แทนนะครับ กำหนดเวลาแล้วเสร็จนะครับก็ก่อน ภาคเรียน ถัดไป นี่ก็คือข้อที่หนึ่ง นะครับ ผู้รับผิดชอบก็คือตัวชื่ออาจารย์เองครับ ที่สองก็คือ ปรับปรุงเอกสาร ประกอบการสอน นะครับ ให้ สมบูรณ์ ยิ่งขึ้น ก็ก่อนภาคเรียนถัดไป ก็ชื่อเดิมเลยนะครับ นี่คือ ข้อเสนอนะครับ มีกี่ข้ออาจารย์ก็ ใส่ไปนะครับข้อเสนอแนะของ อาจารย์ผู้รับผิดชอบ รายวิชาต่อผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะครับ ก็ คือหมายความว่า เราเป็นอาจารย์ผู้สอนนะครับอยากจะแนะนำอะไรกับ อาจารย์ประจำสาขานะครับก็คือ คล้ายๆอย่างนี้ครับ ก็เสนอให้มีการจัดตารางสอนพบขึ้นมากครั้งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ คราวที่แล้วก็ เสนอแบบนี้มาคราวนี้ก็เสนอแบบแบบนี้ได้อีกนะครับ หรือจะ เสนอว่าควรจะเป็นออนไซต์ทั้งหมดอันนี้ก็สามารถทำได้ หรือว่าจะผสมผสานครับ เป็นจำนวน ครั้ง ประมาณ ร้อยละห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับ ของเวลา ของการจัดการ ศึกษา ก็บันทึกไปครับ เมื่อ การบันทึกเสร็จครบ หกหมวดนะครับก็กลับไป ที่มคอห้านะครับแล้วก็ เลือกปีภาคอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลือกใหม่ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ บันทึกมคอห้า ทางวิไลก็จะได้รับมคอห้าจาก กดตัวนี้นะครับยืนยันการส่งนะครับ กดลองกดดูนะครับ ทางวิทยาลัยก็จะได้รับ การส่งมคอห้าจากอาจารย์ เรียบร้อยไปนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นหน้ายิ้มนะครับก็ถือว่าได้ส่งแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและ สวัสดีครับที่ติด ที่ติดตามชมนะครับ